สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ เป็นวันแรกที่เริ่มทำงาน หนูหนูเอาไม้กวาดมาให้ครูหน่อยลูก มาทางนี้ แบ่งกันมา เอาไม้กวาดมาแล้วที่ตักผงมาด้วย
คนถ่ายสวยจัง
เหรอ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่ตักผงมาให้ครูด้วยอยู่ในห้อง แล้วไม้กวาดด้วย ไม้กวาดแข็งอยู่ในหั้น เปิดได้อยู่ลูก เปิดได้อยู่ เออ มีที่ตักผง แล้วก็ไม้กวาดแข็งอยู่ในห้องนั้น ที่ตักผงไม่มีเหรอ มีไหม เออ นั่นแหละ ไม้กวาดแข็ง ในห้องนั้นมีอยู่ เอามาละ ฟ้าวไปลงซื่อนี่ เร็วๆ ค่ะ ทำได้นิดๆ หน่อยๆ ดีกว่าไม่ได้ทำ เห็นครูไหมนี่ เห็นครูไหม เห็น วันเกิดใครคะ ฮะ
วันเกิดครูแจ๋ม
จะเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
บ่ค่ะ ครูแจ๋มเพิ่นเอามาให้
อ๋อเหรอ ไหนล่ะ โด่งอยู่ไหนล่ะ เมื่อกี้ เอามา ครูจะกวาด เธอรีบไปลงชื่อ อุ้ย ตายแล้วสู ครูจะช่วยกวาด เร็วๆ ลูก กวาดเป็นระยะระยะ เวลาทำงานเราอย่าคิดว่าเราทำงาน เราคิดว่าเราทำหน้าที่ คิดว่าเล่นเกมก็ได้ เอาชนะใจตัวเอง ชนะทุกอย่างเลย หยุดไป 3 วัน วันเสาร์ วันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ ซึ่งเป็นวันครูนะคะ ขยะก็จะเยอะหน่อย แล้วก็ต้องช่วยกัน เร็วๆ ลงชื่อแล้วรีบมาลูก ดีกว่าไม่ได้ทำ ถึงเวลาแล้วเหรอ ถึงเวลาแล้วเหรอ อ้าว แล้วทำไมเปิดเพลงมาร์ชอ่ะ หลายวัน สวัสดีค่ะ หลายวัน มันก็ต้องเยอะหน่อย ค่ะ ลองกวาดแข่งกับครูดูสิ ใครจะได้เยอะกว่ากัน ทำไมมาสายคะ สวัสดีค่ะ ทำไมมาสายคะ ตื่นสาย กินข้าวหรือยัง เออ ในช่วงเวลานี้นะคะ นักเรียนทุกคนก็จะทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่มอบหมายให้รับผิดชอบนะคะ ก็เป็นการฝึกทักษะชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถ้าระเบิดออกจากข้างใน การทำงานมีความอยากทำรับผิดชอบในหน้าที่ อย่างอื่นก็คงจะตามมาประมาณกะว่าประมาณแบบนั้นนะคะ เห็นไหม <laughs> เห็น จะได้ทำความสะอาดกับเพื่อนไหมคะลูก นะ นิดนึงก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ทำนะคะ บรรยากาศในช่วงเช้า หน้าหนาวนะคะ ก็จะมาสายหน่อย เพราะว่าในช่วงหน้าหนาว 6 โมงตี 5 ก็ยังไม่สว่าง พอตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็จะ บางครอบครัวก็ทำกับข้าวไม่ทัน ลูกก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ สวัสดีครับ จะได้ทำความสะอาดไหมคะเนี่ย มันจะถึงเวลาแล้วเร็วๆ เพลงมัดเสร็จแล้วก็จะเป็นเพลงปลุกใจ ซึ่งเป็นเพลงสมัยเก่าๆ นะคะ ให้มีความตระหนัก คิดถึงว่ากว่าจะได้มาซึ่งความอยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้นะคะ มีความเป็นมาอย่างไร ฝูงชน <coughs> ขออภัยค่ะ ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด เว้นแต่ชั่วดีกระด้าง ห่อนแก้หรือไหว โดยเฉพาะยุคโซเชียลนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มันง่ายขึ้น แต่ว่าจะทำให้คิดไม่ถึงว่าความยุ่งยากมันจะเกิดมาทีหลัง เร็วๆ ลูก เร็วๆ เร็วๆ แล้วก็แบ่งสิลูก เราแบ่งเป็นล็อกๆ เหมือนครูนี่เห็นไหม แบ่งเป็นล็อกๆ อันนี้เราก็กวาดไป เออ ใช่ ใช่ค่ะ นั่นเห็นไหม หมดเวลาแล้ว ต่อได้ไหมคะคุณครูสัก 5 นาที คุณครูขา เวรใครวันนี้ ขอต่อสัก 5 นาทีได้ไหมคะครูขา ครูขา ขอต่อสัก 5 นาทีได้ไหมคะ เวรใคร ขอเอาข้างหน้านี้ให้มันดูดีสักหน่อยอ่ะ 5 นาทีเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ